ต้องสารภาพตรงๆว่าซื้อมาแล้วผิดหวังเลือกกลิ่นผิด เฮ้ยหอมกลิ่นหอมมาก อันนี้คือสดชื่น กลิ่นหอมแพงคืออวยไม่หยุด ด้วยความที่บอสเป็นคน passion กับเรื่องของเครื่องหอมนะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ใช้เนี่ยส่วนมากบอสจะเลือกจากกลิ่นเป็นหลักนะครับคลิปนี้ก็เลยจะมาเรียกว่าอะไรดีอะเปิดกรุได้ไหมมันไม่เยอะขนาดกรุเนาะเรียกว่ามาแชร์แล้วกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่บอสใช้ในชีวิตประจำวันนะครับตั้งแต่หัวจรดเท้าแต่ละอย่างนั้นกลิ่นเป็นยังไงบ้างอ่าต้องบอกก่อนว่าเกือบทั้งหมดละกันที่บอสใช้กลิ่นนำนะครับในการเลือกซื้อแต่ว่ามันจะมีบางตัวที่บอสใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็ซื้อมานะครับปรากฏว่ากลิ่นเนี่ยมันถูกใจนะครับก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันเริ่มจากตั้งแต่ผมก่อนเลยละกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ผมนะครับอันนี้เนี่ยเป็นยาสระผมกับครีมนวดนะครับซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นของแบรนด์ Harris นะครับบอสได้มาโดยบังเอิญคือบอสอะตอนนั้นมีปัญหาเรื่องผมร่วงเยอะอยู่ๆผมก็ร่วงเยอะขึ้นมาเฉยเลยทุกคนก็เลยพยายามหายาสระผมที่ช่วยในเรื่องของให้มันชะลอการผมร่วงอ่ะแล้วบังเอิญบอสก็เลยไปเจอรีวิวของแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ของคุณฮาน่านะครับที่เขาเป็นภรรยาของพี่ฮิวโก้เนาะเขาทำผลิตภัณฑ์เหมือนแบบผลิตภัณฑ์ปลูกผมอ่ะเออทุกคนบอสก็เลยลองซื้อมาใช้ทีเนี้ยตอนใช้อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้คิดไปเองเพราะว่าเราก็สงสัยว่าแบบเอ้ยมันช่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งช่างตัดผมประจำทักแม่ก็ทักว่าเอ้ยทำไมผมหนาขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยใช้มาตลอดนะครับอันเนี้ยกลิ่นเขาค่อนข้างจะเป็นแบบ เป็นมะพร้าวที่ออกขนมหน่อยเนาะซึ่งกลิ่นเดียวกันนะครับตัวครีมนวดกับยาสระผมเนี่ยกลิ่นเดียวกันเลยบอสชอบอะแต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นมะพร้าวก็อาจจะไม่ถูกจริตแต่ว่าด้วยความที่เราโอเคกับกลิ่นมะพร้าวที่ไม่ใช่มะพร้าวสังเคราะห์เออถ้าเป็นกลิ่นที่แบบมะพร้าวสังเคราะห์เนี่ยอาจจะไม่ชอบแต่อันเนี้ยเป็นกลิ่นเหมือนแบบไม่ได้เป็นกลิ่นกะทินะทุกคนแต่ว่ามันจะมีความ creamy creamy มีความกาวแมนนะครับแต่ว่าอันเนี้ยใช้แล้วส่วนตัวนะบอสรู้สึกว่าผมจะมันขึ้นนิดนึงนะครับบอสก็เลยจะไม่ได้ใช้เป็นประจำทุกวันนะครับอาจจะใช้ช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยแต่ว่ากลางวันเนี่ยบอสก็จะใช้อีกตัวหนึ่งตัวต่อมานะครับอันนี้ต้องสารภาพตรงๆว่าซื้อมาแล้วผิดหวังเพราะว่าเราเลือกกลิ่นผิด <laughs> ก็คืออันนี้เลยฮะของแบรนด์ Candle นะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นแบรนด์เกาหลีนะเพราะข้างหลังเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะครับคืออันเนี้ยด้วยความที่บอสอะเป็นคนเส้นผมมันทุกคนคือหนังศีรษะไม่ได้มันแต่ว่ากลางวันเนี่ยเส้นผมมันชอบมันบอสก็เลยหายาสระผมที่ช่วยให้ผมมันไม่มันใช่ป่ะแล้วก็มีคนแนะนำตัวนี้มานะครับเป็นแบรนด์ Candle นะครับอันนี้จะเป็นสูตร ที ทรี Macadamia บอสก็เลยซื้อมาลองแต่ทีนี้ตอนซื้อบอสซื้อใน Shopee ใช่ไหมเขาก็จะมีกลิ่นให้เลือกครับรู้สึกว่าสูตรเนี้ยจะมีประมาณ สามสี่ กลิ่นอะซึ่งบอสก็แบบอ่านชื่อกลิ่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ย Baby Powder มันน่าลองดี <laughs> ก็เลยซื้อมาปรากฏว่าคือข้อดีของเขาต้องบอกก่อนข้อดีคือกลิ่นติดทนมากนะครับกลิ่นติดผมหนึ่งแล้วก็ตอนใช้อะคือกลิ่นคลุ้งห้องน้ำเลยอะกลิ่นหอมมากจริงๆคือกลิ่นดีแต่กลิ่นที่เราเลือกมามันดันไม่ถูกจริตดังนั้นถ้าใครชอบกลิ่น Baby Powder หรือว่าแป้งเด็กเนี่ยซื้อเลยแนะนำคือกลิ่นดีมากชัดมากแต่บอสใช้แล้วแบบมันเหมือนเอาแป้งเด็กมาโรยหัวเลยทุกคนคือกลิ่นแรงมากบอสก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะพยายามทนใช้ให้หมดแล้วจะซื้อใหม่เลือกกลิ่นอื่นนะครับรู้สึกเขาจะมีกลิ่นแบบลาเวนเดอร์กลิ่นอโรมาอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูแล้วกันเนาะสำหรับ Candle นะครับยาสระผมบอสจะมีแค่นี้ทุกคนเพราะว่าบอสจะไม่ค่อยสลับใช้บ่อยเนื่องจากเรากลัวผมร่วงอันต่อมานะครับอันนี้จะเป็น Salt Spray นะครับ อันนี้เป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Uppercut นะครับ อันนี้ได้มาด้วยความที่ช่างตัดผมป้ายยานะครับ คือตัดผมเสร็จนางก็หยิบอันนี้มาฉีดใส่หัวเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยเออดีอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ทำให้ดูแล้วก็เออชอบก็เลยซื้อมานะครับ ปรากฏว่ากลิ่นหอมมากทุกคน อันนี้จะเป็น Salt Spray นะครับทุกคน ซึ่งมันจะต่างจากพวก wax หรือว่าพวกสเปรย์เซ็ตผมนะครับ คือมันฉีดเพื่อจะให้ผมมีvolume นิดหน่อยอะไรเงี้ย มันจะมีความหนืดๆของผมขึ้นมานิดนึงนะครับ อารมณ์แบบ salt hair อะไรเงี้ย กลิ่นหอมมากอ่ะอันเนี้ย เขาจะมีความเป็นแบบ barber vintage กลิ่นออก floral แล้วก็มีความ tint ของ leathery หน่อยๆ กลิ่นแบบ masculine ผู้ชายเท่ๆ ใช้ได้นะครับ ออก tint ของ fruity ด้วยนะ แต่ไม่ได้ออกเปรี้ยว คือกลิ่นดีอ่ะ เออบอสแนะนำถ้าใครแบบอยากลองใช้ Salt Spray นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามีขายใน Shopee หรือเปล่านะ เพราะว่าเหมือนบอสซื้อจากร้านตัดผม ซึ่งเขาเป็นเหมือนตัวแทนของแบรนด์อะไรเงี้ย เออเราก็เลยซื้อมา อืมกลิ่นหอมดีหอมดีทุกคนแนะนำนะครับสำหรับคุณผู้ชายผู้หญิงก็น่าจะใช้ได้นะ แต่เหมือนเป็นแบรนด์ที่เขาทำแบบผลิตภัณฑ์ของผู้ชายนะครับสำหรับ Uppercut นะครับอันนี้รู้สึกว่าอ๋อชื่อเขาคือ Uppercut Deluxe นะครับลองไปดูเนาะผลิตภัณฑ์ผมหมดแล้วนะครับ เพราะว่าปกติบอสไม่ได้เซ็ตผมนะครับก็จะมีแค่ยาสระผมกับ Salt Spray ต่อมานะครับขยับลงมานิดนึงนะครับก็คือปากเอาเป็นน้ำยาบ้วนปากก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้คือเพิ่งได้มาแล้วคือชอบมากเป็นของ Aesop นะครับอันนี้สารภาพก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ยตัดสินใจซื้อเพราะว่าขวดมันสวยเราอยากได้มาแบบเออตั้งในห้องน้ำสวยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปลองกลิ่นที่เคาน์เตอร์ปรากฏว่าชอบมากทุกคน อันนี้เขาจะเป็นกลิ่น Clove Bud Anise แล้วก็ Spearmint Leaf นะครับกลิ่นจะออกแบบเป็นมิ้นท์เลยเออเขาจะมีความเป็นมิ้นท์ที่รู้สึกถึงความหวาน แล้วก็ออก spice นิดๆมีความเป็นเครื่องเทศหน่อยๆนะครับตอนซื้อเนี่ยเขาจะให้ตัวนี้มาด้วยครับทุกคนเป็น picker นะครับน่ารักดีเวลาใช้เนี่ยเราก็ใช้แค่ สิบห้ามิลลิลิตร เท่านั้น เป็นมิ้นท์สดชื่นเลยอ่ะเอออยากจะให้ลองนะครับทุกคนแล้วอันนี้เวลาใช้อ่ะไม่เผ็ดไม่แสบปากนะครับดีมากแต่ราคาก็เออซื้อบ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับแปดร้อยมั้งรู้สึกถ้าจำไม่ผิด ต่อมาเป็นลิปมันบ้างนะครับมันมีอยู่ สอง ตัวนะครับเอาตัวแรกก่อนละกัน อันนี้ของ Glossier นะครับบอสได้มาจากร้าน pre-order บอสจำชื่อร้านไม่ได้ถ้านึกออกเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันเนาะอันเนี้ยหอมอร่อยมากทุกคนกลิ่น cookie butter นะครับคือแบรนด์ Glossier เนี่ยบอสเคยใช้กลิ่นหนึ่งชื่อว่า Birthday มั้งแต่อันนั้นอะหอมมากอร่อยมากเช่นกันนะครับแต่ว่าเขาจะมีความเป็น glitter เออบอสบอกไม่ถูกนะครับอันเนี้ยตอนแรกอะบอสคิดว่ามันไม่มีสีทุกคนแต่ว่าเขาจะมีสีนะครับซึ่งสีเขาเนี่ยอ่ะบีบเนื้อออกมาจะเป็นอย่างนี้ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบ balm อะทุกคนสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับแล้วตอนทาไปแล้วเนี่ยสีก็จะออกเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ชัดมากเนาะก็คือจริงๆ ก็คือไม่เห็นสีหรอกแต่ว่าถ้าเอากระดาษทิชชู่เช็ดปากเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเลอะออกมาเป็นสีนะครับเดี๋ยวลองเช็ดให้ดูเนี่ยเห็นป่ะเช็ดมาแล้วก็จะเห็นเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ แต่ทาไปแล้วอะก็จะดูไม่รู้เรื่องนะอ่ะเดี๋ยวบอสทาให้ดูเลยดีกว่าเออทำไมไม่ทาไปเลยวะแต่ Glossier บอกเลยนะครับผู้ชายใช้เนี่ยทานิดเดียวพอ เพราะว่าค่อนข้างมันนะครับกลิ่นคือแบบ cookie butter เลยครับทุกคนเป็นกลิ่นคุกกี้ที่มีความนมนมเนยเนยนะครับแล้วทาปากแล้วเนี่ยจะมีรสชาติหวานอ่อนๆด้วยนะครับเอออร่อยดีเราก็เลยซื้อมาแล้วรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเหมือน limited edition มั้งนะครับน่าจะออกมาช่วงหนึ่งนะครับไม่ได้ขายประจำไม่แน่ใจเนาะลองไปดูในเว็บไซต์ Glossier ก็ได้หรือว่า ลองสอบถามร้านพีดูก็ได้ อีกอันนึงนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ Fresh Sugar Caramel Hydrating Lip Balm นะครับ ตัวนี้เนี่ยหอมเหมือนกันนะครับ กลิ่นเขาจะมีความเป็นคาราเมลเลยทุกคน แต่ว่า texture คือมันมาก เป็นคาราเมลที่ไม่ได้เหมือนขนมอะเออ มีความเป็นคาราเมลก็จริง แต่บอสรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นความหวานขมแบบคาราเมลจริงๆอะจะมีความออกเปรี้ยวหน่อยๆอะไม่แน่ใจว่าคนอื่นรู้สึกเหมือนกันไหมนะ แต่หอมนะครับ ใช้แล้วคือมันแผลบเลยอันนี้นะครับ ต้องระวังการใช้นิดนึงนะครับ texture เขาจะแบบทาแล้วคือแบบมีความกินไก่มากนะครับ ดังนั้นถ้าผู้ชายใช้ระวังนิดนึงเนาะ แต่ซึมเร็วนะครับบอสก็ชอบใช้แต่ว่าอันนี้บอสใช้ในบ้านซะส่วนใหญ่ เวลาไปข้างนอกบอสจะใช้ Glossier นะครับ เพราะว่ามันเป็นตลับพกง่ายก็จริง แต่ว่าเวลาใช้มันแบบต้องมานั่งเปิดใช้ลำบากนิดนึงนะครับ แต่เรื่องกลิ่นก็โอเค จากปากแล้วนะครับขยับมาข้างนอกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือหนวดนะครับ โฟมโกนหนวดบอสใช้อันนี้เลยฮะ เป็น Nivea Men นะครับกลิ่น Deep อันนี้ขอพูดรวมไปกับตัวโรลออนที่ใช้เลยแล้วกันเนาะ เพราะเป็นกลิ่นเดียวกันแล้วบอสชอบกลิ่นนี้ที่สุดแล้ว แล้วใช้มานานมากๆนะครับกลิ่น Deep เนี่ย กลิ่นจะออกสะอาดสะอาดนะครับ มีความ leathery woody เท่ๆเลยอ่ะ เออ เป็นกลิ่นที่บอสใช้แล้วบอสรู้สึกโอเคแล้วอ่ะเขาเขียนว่า dark wood นะครับ กลิ่นแบบไม้เข้มๆ ใช้แล้วมีความแบบหล่อเท่ แต่เอาจริงทุกคนโรลออนอ่ะฉีดไปประมาณ ห้า นาทีก็หายไปแล้วกลิ่นนะครับ แต่ว่ารู้สึกสดชื่นดีเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วใช้นะครับ ซึ่งโฟมโกนหนวดของเขาเนี่ยเวลาใช้มันก็จะแบบอยู่กับปากเราใช่ไหมเนื้อ texture อะไรก็ดีนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายนะครับ ก็เลยชอบกลิ่นนี้ที่สุดเนาะสำหรับ Nivea Men นะครับ ใช้มาแบบเป็น สิบ ขวดแล้วว่าอันนี้คือนับไม่ถ้วนจริงๆ คือใช้อยู่กลิ่นเดียวหลายปีมากๆนะครับ ตั้งแต่เขาออกมาเลยอ่ะ คือเห็นแล้วก็ซื้อเพราะขวดเช่นกัน คือขวดมันเป็นแบบสีดำไง แล้วก็เออซื้อมามันก็เท่ดี แต่ว่าใช้แล้วแบบชอบกลิ่นมากก็เลยใช้มาตลอด อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ชอบ ขยับลงมาในส่วนของ body บ้างนะครับ อันนี้คนถามบอสเยอะมากเรื่องแบบสบู่อาบน้ำต่างๆนะครับ ตอนนี้บอสใช้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับ เอาเป็นตัวนี้ละกันนะฮะ เพราะราคาแพงมาก ขออภัยในสภาพขวดนะครับทุกคน เพราะว่าใช้งานจริงๆนะครับสำหรับ L'Occitane Shower Oil ตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยกลิ่นหอมมากนะครับ เป็นกลิ่น signature ของเขาเลย ซึ่งขวดเนี้ยมันเป็นขวด Limited Edition นะครับ ลายออกแบบมันก็เลยไม่ได้เหมือนแบบปกติเนาะ แต่ว่าใช้แล้วมันละมุนมากทุกคน ด้วยความที่เขาเป็น Shower Oil เนาะ ตอนใช้เนี่ยบีบออกมาเนี่ยมันก็จะเป็น oil สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าพอโดนน้ำแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นน้ำนมครับ แล้วเวลาอาบเนี่ยมันจะมีความแบบ soothing มีความสบายในอารมณ์มาก แต่ว่าเรื่องทำความสะอาดเนี่ยคงสู้สบู่ไม่ได้ อันนี้ก็พูดตรงๆเนาะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่เราไม่ได้แบบเหงื่อใครเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ตัว shower oil นะครับ เราใช้เสร็จแล้วผิวนุ่มมาก หอมนะครับ แล้วเราเป็นคนผิวแห้งไง ใช้ shower oil คือตอบโจทย์มาก กลิ่นเนี่ยจะมีความเป็นเหมือนบอสไม่รู้จะอธิบายยังไงเป็นเหมือนน้ำนมแอลมอนด์อะไรสักอย่าง ซึ่งเป็นกลิ่น signature ของ L'Occitane เลยเราไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้จากแบรนด์ไหนนะครับ จะมีความ nutty ของแอลมอนด์ที่ให้ความรู้สึกสดชื่นอ่ะ จะไม่ได้แบบ creamy nutty จ๋าขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าจะมีความเป็น floral แทรกอยู่อ่ะทำให้เวลาอาบน้ำเนี่ยมันสดชื่นจริงๆนะครับทุกคน คือกลิ่นเขามีความละมุนสดชื่นแล้วกันว่าอย่างนี้ดีกว่านะสำหรับ L'Occitane Shower Oil นะครับ อันต่อมานะครับทุกคนของแพงอีกเช่นกันนะครับ นั่นก็คือ Aesop Geranium Leaf Body Cleanser นะครับ ขออภัยไฟมัน reflect นิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าแสงไม่มีเลยวันนี้นะฮะผลิตภัณฑ์ของ Aesop ทุกตัวไปบอกตรงๆว่าซื้อเพราะ packaging ฮะแต่ว่า เราอะชอบกลิ่นของแบรนด์ Aesop อยู่แล้ว เพราะว่าเขามีความ unique ของเขาอะคือกลิ่นเหมือนร้านขายยาเออเรานิยามแบบนี้นะครับ ตัว body cleanser เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สาม กลิ่นนะครับ ถ้าบอสจำไม่ผิดแต่ว่าบอสชอบกลิ่นนี้ที่สุดนะครับ กลิ่นอะเขาจะมีความเป็นเจอเนียมนำนะครับ แล้วก็มี tint ของความ citrus ที่ออกเปรี้ยวอ่อนๆของแบบเปลือกส้มนะครับ เพราะว่าเขามีโน้ตของ geranium leaf mandarin rind นะครับแล้วก็ bergamot rind ตัวเนี้ยใช้แล้วสดชื่นมากทุกคนว่าจะใช้ในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยๆแบบเพลียๆออกกำลังกายมาแบบจะเป็นลมสลบอยู่แล้วว่าใช้ตัวนี้แล้วคือแบบตื่นเลยสดชื่นจริงๆนะครับกลิ่นเขาจะมีความผสมผสานน่ะจะมีความเป็น aromatic citrus นะครับซึ่งหอมมากๆ แต่ไม่ใช้บ่อยเพราะแพงแต่หอมจริงนะครับ Aesop เนี่ยกลิ่นเขาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์อย่างที่บอกไปนะครับจะมีความเป็น aromatic ซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นอยากจะให้ลองก่อนแนะนำนะครับอยากจะให้คุณได้ไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อเพราะว่าตอนที่บอสรู้จักเขาใหม่ๆแล้วไปลองที่เคาน์เตอร์อ่ะเหมือนจมูกเรายังไม่คุ้นเคยกับกลิ่นโทนเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยอะไรอะกลิ่นอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือชอบมากนะครับสำหรับ Aesop อันต่อมานะครับมาถึงของถูกบ้างแล้วนะครับ อันนี้ได้มาโดยบังเอิญนะครับ เพราะว่าวันนั้นไปเดิน Boots แล้วก็ซื้อมานะครับ นั่นก็คือ Soap and Glory นะครับตัวนี้รู้สึกจะเป็นกลิ่นใหม่ของเขามั้ง ชื่อเขาคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> Set the Mood Relaxing Perfect Zen Softening Body Wash แล้วกันไม่แน่ใจว่าชื่อเขาชื่อว่าอะไรนะครับ อันนี้เป็นกลิ่นของลาเวนเดอร์กับ tonka bean ทุกคนเขาเขียนไว้ตรงนี้ ซึ่งพอบอสเห็นตอนแรกอะ่ะเราหยิบมาดมเลยเพราะว่าเราเป็นคนชอบกลิ่น tonka bean มากๆ แล้วพอมันมาอยู่กับลาเวนเดอร์อะเฮ้ยหอมแล้วตรงจริตบอสมากนะครับเนี่ยซื้อมาแป๊บเดียวคือใช้ไปแบบเกือบครึ่งแล้วนะครับแต่เนื้อเขาจะค่อนข้างข้นนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าตอนถูแล้วเนี่ยฟองก็จะไม่เยอะมากแล้วก็ล้างออกง่ายนะครับกลิ่นแพงมากเออเพราะว่า tonka bean มันเป็นโน้ตที่ไม่ค่อยมีผลิตภัณฑ์แบบที่เราใช้ในชีวิตประจำวันผสมเข้าไปกัน ส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ในน้ำหอมหรือว่าเทียนหอมมา tonka bean เนาะอันนี้คือแบบกลิ่น tonka bean โดดเลยนะครับจะมีความหวาน leathery ของ tonka bean นะครับแล้ว aromatic ของลาเวนเดอร์เนี่ยค่อยตามมาหอมมากอ่ะเป็นแบบผสมผสานมีความเป็น masculine อ่อนๆด้วยนะคือแบรนด์นี้ส่วนใหญ่บอสรู้สึกว่าเขาจะโฟกัสไปทางผู้หญิงมากกว่า แต่อันเนี้ยผู้ชายใช้ได้สบายเลยกลิ่นแบบเท่อะเออหอมเท่หอมหวาน เท่เออนะครับสำหรับกลิ่นนี้ Body Wash อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าบอสชอบที่สุดนะครับ ทั้งเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของกลิ่นเมลซาวอนนะครับเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้บอสรู้สึกว่าจะซื้อในมัตสึโมโตะนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณถ้าเป็น refill เนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเป็นขวดใหม่แบบเนี้ยสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ข้อดีคือเขามี refill ขาย แล้วกลิ่นหอมมาก อันนี้คือสดชื่น กลิ่นหอมแพงคืออวยไม่หยุดใครถามก็จะบอกว่าตัวเนี้ยอยากจะให้ลอง จริงๆมันมีอีกแบรนด์หนึ่งที่บอสชอบนะครับ ขายในมัตสึโมโตะเหมือนกันของญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นน่ะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนกลิ่นแล้วว่าจำชื่อแบรนด์ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ละกันเนาะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนกลิ่นเขาอัปเดตอะอัปเดตกลิ่นอะแล้วกลิ่นที่บอสเคยชอบอะมันไม่มีแล้วนะครับเราก็เลยกลับมาตายรังที่เมลซาวอนคือใช้เป็นขวดที่แบบถ้านับรวม refill ด้วยอะบอสตีว่าน่าจะเป็นขวดที่ สิบแล้วมั้งอันเนี้ยไม่แน่ใจนะครับคือกลิ่นหอมมากจริงๆทุกคน และ formula texture ต่างๆเนี่ยบอสรู้สึกว่าบอสโอเคกับอันนี้มากที่สุดนะครับมากกว่าของแพง สอง อันเมื่อกี้ที่ให้ดูไปอีกนะครับเพราะว่าฟองกำลังพอดีล้างออกง่าย บีบไม่ยากเกินไปคือดีจริงๆนะครับกลิ่นที่บอสชอบอะชื่อว่า Glass Days นะครับซึ่งจะเป็นสีเขียวเขาจะมีอยู่ สอง กลิ่นอีกกลิ่นจะเป็นสีชมพูอันนั้นก็หอมเหมือนกัน แต่อันนี้จะมีความเป็น หญ้าที่ออก greenery แต่ไม่ได้เขียวมากขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่าจะมีความเป็น greenery floral สดชื่นมาก แล้ว tint ปลายๆอ่ะเขาจะมีความ aromatic หน่อยๆอ่ะกลิ่นออกแบบสมุนไพรสมุนไพรอ่ะเอออันนี้หอมมากคือกลิ่นหอมแพงจริงๆนะครับแล้วราคาแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า กลิ่นแบบนี้ formula texture แบบนี้ที่ใช้เนี่ยอยากจะให้ลองจริงนะครับแล้วหาซื้อไม่ยากนะครับซื้อที่มาซึโมโตะได้เลยนะครับก็ไปลองดูเนาะสำหรับเมลซาวอนนะครับอันนี้แบรนด์จากญี่ปุ่นฉันเชียร์มากถ้าเออแบรนด์หรือว่าผู้นำเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อยากให้รีวิวติดต่อมาได้เลย <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องบำรุงผิวนิดนึงนะครับแต่ว่าโลชั่นบำรุงผิวของบอสเนี่ยไม่มีอันไหนที่เป็นกลิ่นหอมเลยเพราะว่าเราเน้น texture ที่มันข้นมากๆเพราะเราผิวแห้งไงดังนั้นสิ่งที่จะมาช่วยเรื่องของกลิ่นนะครับนั่นก็คือ body oil นะครับสองตัวนี้บอกตรงๆว่าแบรนด์ส่งมาแล้วคุณดูปริมาณที่เหลือสิว่า ฉันใช้จริงแค่ไหนหอมมากเริ่มจากอันแรกก่อนนะครับทุกคนน่าจะเคยดูรีวิวไปแล้วนะครับในคลิปของแบรนด์ Journal นี่เลยอันนี้เป็นกลิ่น Legacy นะครับไปดูรีวิวแบบละเอียดได้เลยในคลิปนั้นนะครับเล่า texture ก่อนอันนี้บอสรู้สึกว่าจะเป็น body oil ที่เบาบางไม่ใช่ว่ากลิ่นเบาบางนะทุกคนแต่ว่าเนื้อเขาว่าจะมีความเป็นเหมือนแบบน้ำๆหน่อยอ่ะเออจะไม่ได้มันแผลบขนาดนั้นนะครับแต่ว่าทาลงบนผิวก็ซึมง่ายแล้วก็เกาะอยู่บนผิวเนี่ยปริมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มันขนาดแบบว่าทาเสร็จแล้วไปนอนบนที่นอนแล้วแบบมันแผลบขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นนะครับเนี่ยเนื้อเขาจะมีความแบบเนี่ยไม่ต้องบีบเลยนะกลิ่น Legacy เนี่ยเขาจะเป็นแบบ signature ของทางแบรนด์นะครับ floral intense หอมหรูมีความ oriental ไทยหอมมากจริงๆแล้วอันเนี้ยเวลาใช้อ่ะบอสเคยบอกไปในคลิปนั้นแล้วเนาะก็คือปกติแล้วเนี่ย body oil เนี่ยคือคุณทาผิวตรงๆได้เลยอาบน้ำเสร็จผิวมันหมาดทาได้เลยแต่ว่าเราเป็นคนผิวแห้งมากเราก็เลยจะผสมกับตัวโลชั่นที่เราใช้ซึ่งบอสใช้ของ Jergens ที่เป็นตัวแบบ extra dry ทุกคนคือเนื้อมันข้นมากใช่ไหมแล้วพอบอสผสมตัว body oil ไปอ่ะทำให้ตัวโลชั่นอันนั้นอ่ะมันมีความเหมือนแบบ มันมีความ light มากขึ้นอ่ะแล้วมันก็เลยได้กลิ่นหอมจากตัว body oil ที่เราใส่ผสมไปอีก ถ้าใช้คู่กับน้ำหอมของเขานะครับ ซึ่งเป็นกลิ่น The Legacy เหมือนกันเนี่ย จะทำให้น้ำหอมเนี่ยยิ่งติดทนบนผิวมากขึ้นนะครับ แล้ว base น้ำหอมของแบรนด์นี้เนี่ยจะบอกว่าติดทนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยแนะนำมากหอมแล้วก็ใช้ง่ายผู้ใช้ก็ใช้ได้ เพราะว่ามีความแบบเออน้ำๆเลยอ่ะคือทาได้แบบซึมไปเลยนะครับ ไม่มันไม่เกาะผิวมากขนาดนั้นนะครับ ก็ไปลองดูเนาะสำหรับ The Legacy Body Oil อีกอันนึงนะครับ อันนี้แบรนด์ส่งมาเช่นกันนะครับ เป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Bath and Bloom นะครับ อันนี้ไม่ต้องอธิบายเลยเลยเป็นกลิ่นมะลิจริงๆ ทุกคนกลิ่นแบบมะลิไทยอ่ะเออมะลิไทยที่เขาใช้แบบทำพวงมาลัยพูดถึงพวงมาลัยไม่ได้ดูแบบศักดิ์สิทธิ์อะไรนะ แต่ว่าเป็นกลิ่นมะลิจริงๆ ถ้าใครชอบกลิ่นมะลิแบบบอสอะแนะนำจริงๆนะครับหอมมากแล้ว texture อันเนี้ยก็จะมีความเป็น watery เช่นกันเนาะคือไม่ได้ข้นมากนะครับไม่ได้เหนียวมากแต่ว่าจะหนืดกว่าของ Journal นิดนึงนะครับ หอมอ่ะเออ นี่ใช้จะหมดแล้วเนี่ย เนี่ยชื่อกลิ่นเขาคือ Thai Jasmine นะครับ ก็ไปลองดูเนาะ เพราะว่าแบบหอมจริงๆ ชอบมะลิแนะนำนะครับสำหรับ Bath and Bloom body หมดแล้วนะครับ มากันที่ส่วนของมือบ้างนะครับ เราเป็นคนที่มีผลิตภัณฑ์มือเยอะมากๆนะครับ จริงๆมันมีของ Diptyque อีกนะครับ แต่ว่า Diptyque เนี่ยเดี๋ยวรอไปทำในคลิป Diptyque ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นอีกแบรนด์ที่เราชอบมากเช่นกันนะครับ ราคาก็สูงเช่นกันนะครับ แต่ว่าของก็ขาดบ่อยมากๆเช่นกันนะครับ นั่นก็คือ Byredo ครับ อันนี้จะเป็นกลิ่น Suede นะครับ หอมมาก จะเป็น hand wash กับ hand lotion นะครับ ซึ่งกลิ่น Suede เนี่ยมีหลาย ๆ คนชอบมาก ๆ แล้วของขาดบ่อยจริง ๆ นะครับ กลิ่นเขาค่อนข้างจะมีความเป็นหนังหอม ๆ นะครับ แต่ว่าไม่ใช่หนังแบบ leathery ขนาดนั้นนะครับทุกคน ส่วนตัวบอสรู้สึกว่ามีความ floral มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ เราได้ tint ของ leathery อ่อน ๆ นะครับ ตามชื่อเขาเนาะ Suede หนังนุ่ม ๆ อะไรเงี้ย หอมมาก ล้างแล้วสดชื่นมาก กลิ่นติดมือมากนะครับ ส่วนตัวโลชั่นเนี่ยเนื้อก็จะเป็นโลชั่นเลยซึมง่ายมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวทาให้ดูเลยดีกว่า นี่นะครับ เสียงมือฉันเป็นยังไง เป็นคนผิวแห้งตั้งแต่กำเนิดนะครับ แล้วผิวมือเนี่ยคือลายมือชัดอะไรเงี้ย มันก็เลยดูแบบด้านตลอดเวลานะฮะ ซึมและหายไปแล้ว เห็นมันๆเนี่ย ก็ไม่ได้แบบมันแผลบนะ บางแบรนด์อ่ะเป็นโลชั่นทามือทาแล้วแบบมันมาก แต่อันเนี้ยจับแล้วก็ไม่มีความมันติดอยู่นะครับ ซึมง่ายมาก แต่บอกตรงๆว่าบอกรู้สึกว่าความชุ่มชื้นเนี่ยไม่ได้ขนาดนั้นนะเออไม่ได้ให้ความแบบ moisturizing ขนาดนั้น แต่ว่าใช้แล้วกลิ่นหอมติดมือดีนะครับ หอมมากจริงเนาะสำหรับ Suede นะครับ ถ้าใครอยากลองก็แนะนำว่าไปดูที่เคาน์เตอร์ว่ามีของไหมนะครับ เพราะว่ารู้สึกออนไลน์น่าจะไม่มี ไม่งั้นก็ต้องร้านหิ้วนะครับ แต่ของขาดบ่อยจริงๆอ่ะ ใครนำเข้าก็กรุณาให้มันมีขายตลอดเถอะ <laughs> Hand wash อันต่อมานะครับ กลิ่นนี้ก็จากแบรนด์ Aesop เช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Resolution Aromatic Hand Wash อันนี้กลิ่นแบบหอมมากเข้าถึงง่ายนะครับ เขาจะมีส่วนผสมเป็น Mandarin Lime Rosemary Leaf แล้วก็ Cedar Atlas นะครับ จะมีความ citrus นำเลยนะครับ citrus เปรี้ยวๆของเปลือกส้มนำเลย คือกลิ่นเปลือกส้มนำเลยนะครับแล้วได้ tint ของความเป็นเขม่าควันไม้อ่อนๆ กลิ่นใช้งานง่าย อันนี้บอสจะใช้ในห้องครัวเป็นหลักนะครับเพราะบอสรู้สึกว่าเขาดับคาวได้ดีอะทุกคน เวลาใช้ล้างมือแล้วคือหอมมากนะครับ แล้วก็ล้างออกง่าย คือเคยพูดเสมอว่าไอ้พวก hand wash hand cream อะเราอะไม่อยากซื้อแพงใช่ป่ะ แต่บางทีเราชอบกลิ่นอะไรเงี้ยเราก็อยากจะซื้อมาลอง แล้วก็แบบว่าเฮ้ยไม่อยากให้มันดีเลยอะแต่มันดีทุกคนก็เออลงทุนเถอะ ถ้าใครแบบอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่กลิ่นหอม healing จิตใจ ล้างกลิ่นคาวได้ดีนะครับ หรือว่าล้างแบบใช้ชีวิตปกติทั่วไปก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องแบบใช้ในครัวอย่างเดียวนะครับ หอมมากแล้วตั้งในบ้านก็คือสวยมากแพ็กเกจ อีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์มือเช่นกันนะครับ อันนี้ก็หอมมาก ซึ่งกลิ่นจะไม่พูดเยอะเพราะว่าพูดไปแล้วนะครับ อ่ะกลับหัวนะฮะนี่อันเนี้ยบอลเริ่มจากเราชอบกลิ่นของ shower oil ก่อนใช่ไหม <laughs> เราก็เลยเฮ้ยชอบอ่ะเราก็จะซื้อตัวบอดี้โลชั่นเขาด้วยนะ แต่ว่ากระปุกหนึ่งมันแพงมากทุกคน สองพัน กว่าบาท เราก็เลยแบบเอออย่าพึ่งเลยเอาเป็นครีมทามือแล้วกันเพราะเราใช้บ่อยจริงๆนะครับก็เลยซื้อหลอดเล็กมาติดใจ ฉันก็เลยไปสอยหลอดใหญ่มาเลยนะครับว่าหอมจริงๆอ่ะเออกลิ่นคือแบบละมุนอ่ะ อันเนี้ยจะเป็นเนื้อรู้สึกจะเป็นเนื้อโลชั่นมั้งอ๋อเขาเขียนว่า hand and nail care แค่นั้นไม่ได้บอกว่าเป็นโลชั่นหรือว่าครีมอะไร แต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อเป็นเหมือนเนื้อโลชั่นทุกคนซึมง่าย แล้วก็ไม่หายแวบไปเหมือนของ Byredo นะครับ อันนี้ยังเกาะอยู่บนมือพอสมควรเนาะแล้วก็ไม่ได้มันแผลบใช้โอเคเลย แล้วก็ใช้บ่อยมากติดมากหอมมาก แต่พยายามใช้แบบเขียมๆเพราะว่าหลอดนึงรู้สึกจะพันหนึ่งมั้งเออก็หอมอะทำไมต้องดีด้วยไม่รู้ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมบนร่างกายชิ้นสุดท้ายนะครับ ต้องขออภัยถ้าคลิปนี้พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง เพราะว่าภูมิแพ้กำเริบนะครับ นั่งเออหายใจเข้าหายใจออกอยู่นะครับ ผลิตภัณฑ์ล้างอะไรเอ่ย <laughs> Visutanant Junior นะครับ Bond นะครับบอสชอบสีนี้มากที่สุดบอสรู้สึกว่ากลิ่นเขาค่อนข้างจะมีความเออชื่อเขา gentle เลยอะกลิ่นแบบหอมเท่ๆเข้าถึงง่ายนะครับน่าเข้าหา <laughs> ทำไมพูดเรื่องแบบนี้ต้องขำด้วยเออมันเรื่องธรรมชาติ กลิ่นหอมแล้วกันอันนี้คือไม่พูดมากแล้วกันผู้ชายน่าจะคุ้นเคยกันนะครับจะมีความสะอาดสะอาด masculine เท่ๆ woody นิดๆออก floral หน่อยๆนะครับใช้ง่ายหอมดีและอันนี้จะไม่มีความอุ่นหรือเย็นนะครับเขาจะมีตัวสีน้ำเงินที่เย็นแล้วก็สีแดงที่มีความอุ่นนะแต่อันเนี้ยใช้แล้วจะแบบหอมๆนะครับจริงๆอ่ะบอสสั่งตัวเขาเรียกอะไร intimate wash มั้งเออบอสไม่แน่ใจว่าลายผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ สั่งมาอันนึงเป็นของแบรนด์เกาหลีนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ แต่ว่านางยังมาไม่ถึงก็เลยไม่ได้เอามาลงคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามาถึงแล้วเนี่ยรอดูใน ไอ จี Story แล้วกัน เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่ากลิ่นเป็นยังไง ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้เนาะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อใครสนใจอยากจะหาตัวไหนอยู่นะครับจะได้ลองไปซื้อมาใช้กันนะครับทั้งหมดเนี่ยคือที่บอสชอบแล้วเราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับจะมีแค่อย่างหนึ่งที่อันนี้จะพยายามใช้ให้หมดเพราะว่าเราไม่ถูกใจกลิ่น แต่ว่าคุณภาพเขาโอเคนะครับแต่กลิ่นติดผมมากจริงเนาะก็ลองไปดูแล้วกันนะครับหรือว่าใครมีตัวไหนอยากจะป้ายยาคอมเมนต์บอกบอสได้นะเพราะว่าเราก็ยัง explore อยู่เรื่อยๆนะบางทีเราใช้อันเดิมๆมันก็น่าเบื่อไป ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับฝาก subscribe like share follow ทุกๆช่องทางนะครับ YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับทุกๆช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N A N T นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันไปละบาย เอาใหม่เอาใหม่ผมเนี่ย ช่วยอยู่กับที่หน่อยได้ไหมนะครับไม่รู้อ่านไรหรือรินไม่แน่ใจนะครับ R I N D อ้าวเลอะจมูก อันนี้สดชื่นมากบอสจะใช้ในวันที่ โอ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย แต่เนื้อเขาจะค่อนข้างข้นนิดนึงนะทุกคน กูลืมดิออดิทีนึง